นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรืออาคารสตงถล่มจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวว่าขณะนี้มีความคืบหน้าแล้วกว่าร้อยละสี่สิบโดยได้นำรถแบ็คโฮขนาดใหญ่เข้าพื้นที่เพื่อรื้อถอนซากปูนและโครงเหล็กบริเวณจุด อี ที่คาดว่ามีคนงานอยู่ สิบสี่ คน อุปสรรคสำคัญคือโครงสร้างที่ทำจากลวดอัดแรงที่มีความเหนียวและแข็งแรงกว่าคอนกรีตเสริมเหล็กไม่สามารถรื้อถอนด้วยเครื่องจักรทั่วไปได้ต้องใช้วิธีตัดเหล็กด้วยไฟเพื่อย่อยชิ้นส่วนและเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ซึ่งเป็นไปอย่างยากลำบากส่วนการค้นหาผู้สูญหายเน้นไปที่จุด E และจุดเชื่อมระหว่างโซน B กับ C
คือเราจากข้อมูลของคนที่ทำงานรับเหมาไงชั้นยี่สิบเก้าก็มีอยู่สิบสี่ท่านนะออกมาได้ท่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะมีรายละเอียดหมดมันก็จะอยู่ด้านบนก็คาดหวังว่าจะมีตรงนี้แล้วก็จะโฟกัสด้านจุดบนสุดเรียกจุด E คือเหมือนกับจุดภูเขาสูงสุดน่ะแล้วก็จะมีจุด B กับ C ที่เป็นทางเชื่อมซึ่งจุดนี้เราก็เริ่มพบคนพบร่างแถวนี้มากขึ้น
สำหรับข้อมูลล่าสุดเหตุอาคารถล่มครั้งนี้พบผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบสาม ราย บาดเจ็บ เก้า ราย และยังมีผู้สูญหาย เจ็ดสิบเอ็ด ราย ด้านนายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเปิดเผยว่าได้ติดตามความคืบหน้าภารกิจกู้ชีพกู้ภัยอย่างใกล้ชิดพร้อมส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมงานศพและเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ได้รับผลกระทบในทุกจังหวัดยืนยันจะดูแลอำนวยความสะดวกให้กับญาติผู้ได้รับผลกระทบทุกคนอย่างเต็มที่
เราจะดูแลทุกคนในส่วนของญาติ เราก็เนี่ยครับเอาล่ามประสานเรื่องล่ามมาเพราะเรารู้ว่าญาติเขาส่วนใหญ่เป็นเป็นชาวต่างชาติเป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ขณะที่องค์การอนามัยโลกชื่นชมทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์และสาธารณสุขในภาวะภัยพิบัติหรือ อี เอ็ม ที ของไทยที่สามารถรับมือเหตุแผ่นดินไหวได้ทันท่วงที ปัทวี ศรีวิบูลย์รายงาน